ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในช่วงลาพักร้อน และการจองโรงแรมของคุณถูกยกเลิก แย่ละสิ คุณก็ต้องหาที่พักที่อื่นใช่ไหม คุณเริ่มค้นหาที่พักแห่งใหม่เมื่อคุณเห็นโฆษณานี้ มันพูดถึงโรงแรมที่ดูเหมือนจะมีจำนวนห้องที่ไม่สิ้นสุด มันก็ต้องมีห้องว่างสำหรับคุณแน่นอนใช่ไหมล่ะ คุณมาถึงโรงแรมและผู้จัดการโรงแรมก็มาต้อนรับคุณที่โต๊ะเช็คอิน พนักงานต้อนรับคนนี้ดูพิเศษมาก เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ว่าทำไม เขาเริ่มต้นด้วยการบอกว่าห้องทั้งหมดของเขาถูกจองเต็มหมดแล้วจำนวนห้องที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถูกจองด้วยผู้เข้าพักที่ไม่จำกัด แต่เดี๋ยวก่อน ผู้จัดการอาจมีวิธีแก้ปัญหาให้คุณยังสามารถเช็คอินได้ แล้วก็บอกว่าเขาจัดการได้ เขาเริ่มอธิบายว่าห้องพักทั้งหมดในโรงแรมมีหมายเลข โดยเริ่มจากห้องหมายเลข1ต่อไปก็ห้องหมายเลข2และ3และมีอย่างไม่สิ้นสุด โรงแรมแห่งนี้อนุญาตให้เข้าพักได้เพียงห้องละ1คนเท่านั้น แล้วถ้ามีคนอยู่ห้องละคนเขาจะหาห้องให้คุณได้ยังไง ง่ายมาก เขาขอให้แขกแต่ละคนย้ายไปที่ห้องถัดไป ด้วยวิธีนี้คนที่อยู่ในห้องหมายเลข1จะย้ายไปห้องหมายเลข2คนในห้องหมายเลข3ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อแขกทุกคนย้ายไปยังห้องถัดไปแล้ว ห้องแรกก็จะพร้อมให้คุณเข้าพักได้ ขณะที่คุณรออยู่ที่แผนกต้อนรับ ก็มีรถบัสขับเข้ามาและต้องการเช็คอินด้วย แขก100คนกำลังรออยู่ในรถบัส พนักงานต้อนรับใช้กลยุทธ์เดียวกัน เขาย้ายทุกคนลงไป100ห้อง จนกว่า100ห้องแรกจะว่างและพร้อมให้เช็คอิน ข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วว่ามีโรงแรมที่สามารถรองรับแขกจำนวนมากได้ เห็นได้เลยว่ามีรถบัสแบบนี้มาที่โรงแรมมากขึ้น และไม่ได้มีแค่รถบัสเท่านั้น แต่ในรถบัสยังเต็มไปด้วยผู้เข้าพักจำนวนนับไม่ถ้วน จอดเรียงรายกันอยู่หน้าโรงแรม พนักงานต้อนรับของเราต้องรับมืออีกครั้ง เขาเปิดสมุดที่มีจำนวนหน้าอย่างไม่สิ้นสุด แล้วเริ่มจัดเตรียมตาราง ตารางนี้ก็มีจำนวนช่องอย่างไม่สิ้นสุดเช่นกัน ในตารางนี้มีแถวสำหรับรถบัสแต่ละคัน โดยแถวที่อยู่ด้านบนสุดเป็นของแขกที่อยู่ในโรงแรมแล้ว เขาใช้คอลัมน์เพื่อแสดงตำแหน่งที่แต่ละคนเป็นเจ้าของ เขามีห้องหมายเลข1ห้องหมายเลข2แบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาเริ่มเขียนลงในตารางว่ารถบัสคันที่1ที่นั่งที่1จากนั้นรถบัสคันที่2ที่นั่งที่2เป้าหมายของเขาคือเพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละคนได้รับรหัสเฉพาะของตนเอง รหัสนี้ทำขึ้นจากการรวมกันของรถบัสและหมายเลขที่นั่ง จากนั้นเขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาจะกำหนดห้องอย่างไร เริ่มจากมุมบนซ้ายของตาราง เขาลากเส้นซิกแซกไปมาในตาราง โดยลากเส้นผ่านแต่ละคนเพียงครั้งเดียว ถ้าเขาสามารถดึงเส้นซิกแซกนั้นออกมาได้ เขาจะแปลงตารางที่ไม่จำกัดนี้เป็นแถวเดียว เมื่อกำหนดลำดับจากบรรทัดนั้นแล้ว เขากำหนดหมายเลขห้องแต่ละห้องให้กับแขกที่กำหนด ทุกคนได้ห้องครบถ้วน ขณะที่พนักงานต้อนรับคนเก่งของเรากำลังจะพัก ก็มีรถบัสคันใหญ่มาจอดที่หน้าโรงแรมอีก ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถบัสปาร์ตี้ มันไม่มีที่นั่ง แต่อย่างที่คุณก็น่าจะนึกออกแล้ว รถบัสคันนี้มีจำนวนผู้โดยสารที่ไม่จำกัดเช่นกัน ขณะที่พวกเขาก้าวลงจากรถ คุณฟังชื่อของพวกเขาแล้วมันฟังดูแปลกๆ ไม่นานนัก ผู้เข้าพักรายใหม่ก็เริ่มอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกกันแบบนั้น เนื่องจากมีคนจำนวนไม่สิ้นสุดบนรถบัส พวกเขาทั้งหมดจึงตัดสินใจใช้ตัวระบุเฉพาะ โดยใช้ตัวอักษร X และ Z เท่านั้น และเพื่อให้เข้ากับธีม ชื่อเหล่านี้จึงมีความยาวไม่จำกัดด้วย คนหนึ่งอาจชื่อ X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  โดยตัวอักษรจะต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่อีกคนหนึ่งอาจชื่อ XZ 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 อีกก็ได้ และยาวต่อไปได้เรื่อยๆ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณก็พบว่าแค่ตัวอักษรสองตัวนี้ก็สามารถกำหนดชื่อของคนในรถได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว แต่ในขณะที่คนจากรถปาร์ตี้เริ่มเข้ามาที่โรงแรม พนักงานต้อนรับบอกว่าเขาไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปในโรงแรมได้ มันอาจจะซับซ้อนหน่อยในการอธิบายครั้งนี้ เขากล่าว แต่ผมขอลองหน่อย เขาเริ่มต้นด้วยการเปิดสมุดที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเขาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็จัดห้องให้กับคนบนรถบัส สมมุติว่าห้องหมายเลข1สำหรับคนที่ชื่อ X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  ในขณะที่ห้องหมายเลข2สำหรับคนที่ชื่อ XZ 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 เพื่อให้เสร็จสิ้น ในทางเทคนิคแล้วเขาต้องทำต่อไป โดยจัดชุดของ X และ Z ที่แตกต่างกัน ให้กับแต่ละห้องในจำนวนที่ไม่จำกัดของเขา มันยุ่งยากตรงนี้แหละ เขากล่าว เพราะแม้ว่าเราจะกรอกรายชื่อที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ผมก็ยังสามารถตั้งชื่อคนที่จะไม่ได้ห้องพักได้ สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อค้นหาว่าคนคนนั้นคือใคร คือการเปลี่ยนอักษรตัวแรกของชื่อแล้ว X จะกลายเป็น Z จากนั้นคุณใช้อักษรตัวที่ 2 ของชื่อที่ 2 แล้วเปลี่ยนจาก Z เป็น X หากคุณทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ ชื่อที่คุณจดไว้จะไม่ปรากฏในลิสต์อย่างแน่นอน คุณอาจเคยเจอกับโรงแรมที่มีจำนวนห้องไม่จำกัด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถรองรับทุกคนได้อย่างแท้จริง เพราะห้องเหล่านั้นไม่มีที่สิ้นสุด แต่มันมีจำนวนนับไม่ถ้วน แม้ว่าจะใช้เวลาตลอดกาล คุณก็สามารถนับจำนวนห้องทั้งหมดในโรงแรมได้ ในทางเทคนิค เหตุผลที่คุณไม่สามารถรองรับคนทั้งหมดจากรถบัสปาร์ตี้ได้ ก็คือคนเหล่านั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน และไม่มีวิธีในการระบุอย่างเป็นระบบ เมื่อคุณดูที่วิธีนี้ มันทำให้คุณคิดว่าความไม่มีที่สิ้นสุดบางอัน มันมากกว่าอันอื่น ๆ หรือไม่ ทฤษฎีนี้เรียกว่าโรงแรมขนาดใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเดวิด ฮิลเบิร์ต และมันก็ไม่ได้มีแค่รูปแบบนี้เท่านั้น ทฤษฎีมิตรภาพก็เป็นเรื่องน่าขันเช่นกัน หมายความว่าคนส่วนใหญ่มีเพื่อนน้อยกว่าที่เพื่อนมี ดังนั้นถ้าคุณมีเพื่อน 3 คน มันมีโอกาสที่เพื่อนของคุณแต่ละคนจะมีเพื่อนมากกว่า 3 คน มันเหมือนเป็นปริศนา มันยากที่จะเข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น แต่มันเป็นเรื่องจริง มันถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1991 โดยนักสังคมวิทยาที่ชื่อสกอตต์เฟล เขาค้นพบสิ่งที่ผิดปกตินี้ ตอนที่เขาดูโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีอยู่ในตอนนั้น เขาคำนวณจำนวนเพื่อนโดยเฉลี่ยที่คนคนหนึ่งมี แล้วเปรียบเทียบจำนวนนี้กับจำนวนเฉลี่ยของเพื่อนที่เพื่อนอีกคนมีเช่นกัน มีประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้น เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าจำนวนที่2นั้นมีมากกว่าเสมอ ปัญหาคือไม่มีคำอธิบายในเชิงตรรกะสำหรับปรากฏการณ์นี้ แล้วมันสำคัญยังไงล่ะ คุณอาจจะถาม เพราะมันส่งผลต่อวิธีที่เรารับรู้ตนเองเปรียบเทียบกับผู้อื่น เราส่วนใหญ่มองว่าเพื่อนของเรามีความสุขมากกว่า รวยกว่า แล้วก็ป๊อปมากกว่าที่พวกเขาเป็น แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเราเกือบทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แล้วก็มีทฤษฎีของเซโน ซึ่งเป็นปริศนาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว พวกเขาถามคำถามเช่น ถ้าคุณต้องเดินครึ่งก้าวเพื่อไปไหนสักแห่ง แล้วไปครึ่งก้าว แล้วอีกครึ่งก้าว คุณจะไปถึงที่นั่นไหม คำตอบคือถึง แม้ว่ามันจะดูไม่น่าไปถึงได้ แต่ถ้าคุณก้าวต่อไปเพียงครึ่งก้าว คุณก็จะไปถึงที่นั่นได้ในที่สุด มันอาจจะดูแปลก แต่ความจริงแล้วทฤษฎีเหล่านี้ล้วนขัดแย้งกัน ในวิชาคณิตศาสตร์ ข้อสรุปเหล่านี้เป็นข้อสรุปทางคณิตศาสตร์ที่ไร้สาระจนยากจะเข้าใจได้ แม้ว่าทุกขั้นตอนที่คุณทำมาก่อนที่จะถึงข้อสรุปดังกล่าวนั้นถูกต้องก็ตาม ในสถานการณ์ส่วนใหญ่ ความขัดแย้งคือความขัดแย้งของข้อความเอง ตัวอย่างเช่น ในโรงแรมขนาดใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเดวิด ฮิลเบิร์ต ข้อความเหล่านี้คือโรงแรมสามารถจองจนเต็มได้ และมีห้องว่างได้ในเวลาเดียวกัน